สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง อันมื้อนี้สาวนางอันมาบุกสวนหมักถั่วแห่แม่น้องไอได้พี่น้องพอดีสาวนางเห็นเพิ่นเนาะเห็นเพิ่นเก็บหมักถั่วแห่สาวนางก็เลยอยากกินตำเมี่ยงพี่น้องเอ้ยสาวนางสิตำเมี่ยงให้อันให้สร้างกินเนาะพี่น้องสร้างเฮ็ดเฮือนสาวแพงเนาะพี่น้องพอดีสร้างเฮาน่ะก็เป็นเป็นอ้ายของสาวนางเองพี่น้องสาวนางก็เลยสิพากันตำเมี่ยงแล้วก็เลยมาเก็บหมักถั่วแห่อยู่อันสวนแม่น้องไอเนาะพี่น้องเนาะพาไปเก็บหมักถั่วแห่นำกันพี่น้องมากินตำเมี่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็มาฮอดสวนแล้วได้พี่น้องฮอดสวนหมักถั่วแห่แม่น้องไอเป็นที่เรียบร้อยย้อนลัดตัดตอนรถเนาะพี่น้องแดดแดดขี่รถมาก็ได้สาวนางก็เลยบ่ได้ถ่าย
มันสิได้อยู่บ่หรือจั่งใด
มากับอันสาวแพงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมากับสาวแพงคนงามมันอ่อนอยู่
แก่ได้
แก่บ่ละบ่
อืมแก่
เฮาสิเอาไปยุบเมี่ยงเฮาต้องเอาหมากอ่อนได้แต่หมากแก่ก็เอาเอ้ยเอาไปอันกินในกินเม็ดมันเนาะ <laughs> มาฮอด
แก่ก็กินได้
มาฮอดแล้วเอาให้คุ้มเลยนะพี่น้องโดยที่บ่ต้องขอเลยนะ
<laughs> มาบุกอย่างเดียวเนาะ
<laughs> แม่น้องไอ้หน้าบูดแล้วพี่น้องสะนางลืมคอแม่น้องไอ้คอเด้อหมักถั่วแห่นี่
<laughs> เก็บจังคอ
เก็บแล้วจังคอพี่น้องเอ้ย
คันเขาเจ้าว่าอันโอ้ยบ่ให้แหละกะคือสิหยุดบ่อยู่แล้วตอนนี้เอาแล้ว
<laughs> ให้บ่ให้ก็แม่นเอาเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อืมหมักถั่วแห่เพิ่นก็สับปะดกแท้พี่น้องอืมเห็นอยู่ในช่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเห็นอยู่ในช่องแม่น้องไอเห็นเพิ่นเก็บหมักถั่วแห่มาสะนางว่าคือหลายแท้สะนางอดใจบ่ได้มื้อนี้สะนางก็เลยมาบุกถึงที่เลยพี่น้องอืมบ่ฮู้ว่าภาคอื่นๆเพิ่นเอิ้นหมากอีสังในกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาบอกสะนางแหน่เด้อพี่น้องพี่น้องอยู่ภาคใดก็ได้ว่าเอิ้นหมากหยังเนาะบ้านสะนางเอิ้นหมากถั่วแห่เด้อพี่น้องหมากแก่หมากอ่อนก็แม่นสิได้เอาเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยไปกินกับตำเมี่ยงตำเมี่ยงเฮาก็คือสิมีลำข่าเนาะพี่น้องแล้วก็หัวสิไค
สาวนางก็เลยบุกซะบ่ หัวซิงไข่นี่สงสัยก็สิขโมยแม่น้องไอ้นี่บ่จักสาวนาง
หรือว่าตะไคร้เนาะพี่น้อง หึ
หัวซิงไข่นี่สงสัยสิขโมยของแม่น้องไอ้นี่บ่จัก
หัวสิไคบ่
เออ
อืม
มีพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยหมากแต่แห่ก็มีพร้อม
เห็นแล้วพี่น้อง หัวสิไคก็บ่ต้องไปทางอื่นไกลเลยพี่น้องเอ้ยอยู่คันน้องแม่น้องไอนี่ได้พี่น้องสะนางสิเอาแบบว่าครบสมบูรณ์เมื่อจากนี้เลยแหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วงคันสะนางได้มาแล้วมีหยังแม่นเอาให้เรียบ <laughs>
ม
เพิ่นสิปลูกหมากถั่วแห่แล้วก็ปลูกหัวสิไคร้แล้วก็ต้นกล้วยเนาะพี่น้องอยู่ในคันน้องเพิ่น ในน้องเพิ่นนี่ก็สิปล่อยปลาแล้วก็เพิ่นสิมีหอยเชอรี่นำได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นน้องเนาะน้องแม่น้องไอซ์ได้พี่น้อง ต้นกล้วยเพิ่นก็สุดคันน้องเลย อืม ยามมันมักพริกพี่น้องยามเวลาหน้าฝนเนาะพี่น้องมักพริกก็สิเป็นหมากออกหมากออกหน่วย สนางก็มาเก็บกินนำเพิ่นประจำได้แม่น้องไอซ์เพิ่นดุได้พี่น้อง แดดอะไรพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็เก็บมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะได้หลายเติบแล้วบ่ซะแพง
ได้หลายเติบแล้ว ส่วนหลายสิมีแต่หมาแก่มันซะนาง
พอบ่ พอบ่คือยังบ่พอ มันแก่หลายแล้วเนาะ
มันอันใน
ใส่เบิ่งค่ะ
ตึงแล้วมันอ่อนบ่มี
อืมนั่นบ่ได้ได้แต่หมักถั่วแห่ได้พี่น้อง มีหมักบวบลอยมานำพี่น้องเอ้ย แต่ที่เด็ดสนางสิให้พี่น้องเบิ่ง จักมื้อหนึ่งสิมาลอยก่อน สิมาลอยพี่น้องอีปากเด้อพี่น้องสนางสิมาลอยแม่น้องไง ป๊าดหมากหุ่งเพิ่นกำลังเหิมพี่น้อง
กำลังสอดพอดีบ่
อือ
กำลังเลี้ยงได้ที่
ป๊าดโทเป็นตาหวานอันนี้เป็นตาสิหน่วยนะ แม่น้องไออย่าลืมสนางเด้อบัดหมากหุ่งสุกนี่ <laughs> แม่น้องไอสิอุบไว้คนเดียวบ่ได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ร้อยได้หมักบวบหมักหมักหมัก
ผิดกันกับสนางแท้ๆโลด น้องเพิ่นก็สิอยู่แคมเทียงเพิ่นนี่ได้พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเทียงหน้าน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ได้เลย ยังหน่อไม้กินบ่ได้ก็ต้องถามเพิ่ง
ยากเพิ่นกำลังเฮ็ดหยัง เพิ่นว่าสิเฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย กะอุกอยู่ในเทียงค่ะ ได้ยินแต่เสียงแว่วๆ จักเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังสิเฮ็ดหยังกินก่อนน่ะนะแม่น้องไอ้
ทอดเขียดเจ้านางสบายดีพี่น้องสบายดีอยู่ไกลเนี่ย
<laughs>
สิทอดเขียด
สิทอดเขียดพี่น้องเอ้ยทอดเขียดแห้ง
ทอดเขียดแห้งกันไปหาหั่นแหละ
อืม
ยังหมักบวบบ่กินบ่ต้องหาหั่น
จังได้ซาแพงพ่อแล้วบ่หมักถั่วแห้เฮา
กินอยู่มันหักแก่มันหลาย
อืม
อืมมื้อนะเฮาก็เก็บแกงใส่หน่อไม้
อันลืมหมักถั่วแห้แล้วซาแพงก็ได้ ไปหามันหมักบวบแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาอั่นสวนแม่น้องไอ้พี่น้องหมักบวบก็อยากได้หมักถั่วแห้ก็อยากได้สิไปเอาหัวสิงไข่ต่อบาดนี้หั่นนะ <laughs> คิดอยู่ในสายตานี่เห็นหมักหุงซอดเนี่ยคิดอยู่ได้นะ
<laughs>
<laughs> จักสิเสื่องใส่ๆ
เป็นตาสะออนอะไรได้บักหุ่งเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่งได้
สายตาเล่นอยู่
มีหยังตำตาแม่นเอาให้เบิดบ่
เดี๋ยว
ไปอัน ไปเอาหัวสิไข่ต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บหมักถั่วแห่พ่อไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปกันเอาหัวสิไข่ต่อหรือว่าหัว อิหยังเกาะ
อันนี้ค่ะพ่อบัก
สาวนางลืมอิหยังเกาะตะไคร้เนาะสาวนางก็ลืมพี่น้องเด้นี่หมักพริกเพิ่นพี่น้อง หมักพริกหน้าแล้งก็สิบ่อยากเป็นหมากเป็นไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่อยากออกหมากออกหน่วยปานใด อ่าอันนี้ก็มากล้วยเพิ่นพี่น้อง กล้วยเพิ่นก็กำลังตึงได้พี่น้อง จังหน่อยก็เหิมจังหน่อยก็สิได้กินกล้วยสุกอีกแล้วได้พี่น้องนี่นะ อืม สวนแม่น้องไอ้นี่ถือว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มีผลไม้หลากไม้หลายชนิด แม่น้องไอ้เพิ่นอยู่นาประจำเด้พี่น้อง เพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นก็เลยมีหัวมีสวนเนาะมีน้องน้ำ สะนางบ่ได้อยู่นาประจำพี่น้องเอ้ย สะนางเขามาอยู่บ้านเนี่ยก็เลยสิบ่ค่อยมีหัวมีสวน เพื่อนสะนางก็สิแคบเนาะพี่น้องที่ดินมันแคบ นะสะนางปลูกเฮือนหลังหน่อยหนึ่งใส่ก็พอดี พอดีเต็มดินเอาเสาะพอดีเลยพี่น้องเอ้ย สาวแพงกำลังเอาหัวสิไข่เนาะพี่น้องหรือว่าตะไคร้เนาะ ก็สิได้ตำอันตะไคร้ใส่กับลำข่าเนาะพี่น้อง เราก็สิเอิ้นตำ สาวแพงกำลังงัด <laughs> สิเอาเบิดกอเลยบ่นี่
เป็นตาเขาเจ้าสิบ่ให้มาเอาจักเถื่อพี่น้องเอ้ย การนั่นเอาหัวสิงไข่ของสาวแพง
อ้าเพิ่นมาปลูกแก้วมังกรระวังอันนี้ เจ้าฮักเด้อสาวแพง
โอ้บ่เห็น
ต้นแก้วมังกรได้นี่นะอืมเพิ่นมาปลูกดูพี่น้อง เพิ่นสรรหาแนวมาปลูกได้พี่น้อง ต้นแก้วมังกรเนาะพี่น้องเนาะ นี่มักพริกเพิ่นก็ โอ้ทางนี้มีหมากแดงอยู่ได้หมากพริกหั้นได อันนั้นก็ต้นผักอีตูเนาะหรือว่าใบแมงลักพี่น้อง
อ้าถูกพออีตูก็มี
เด้หมากพริกเพิ่นก็ได้โอ้สิร้อยหมากพริกแดงเพิ่นไปใส่ตำก่อนพี่น้อง
ส่วนสาวแพงสิร้อยผักอีตู่เด้อพี่น้อง
สะนางว่าแล้ว สาวนางว่าแล้วสาวนางมาน่ะอีหยังตำตาสาวนางเอาให้เรียบ พี่น้องเอ้ย นี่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 สาวนางได้หมากพริกไปใส่ตำพอดีเลยพี่น้อง เอาบ่หลายดอกเอาพอได้ใส่ตำมันถือเดียวนี่ก็พอ
โอ้แม่น้องไอ้นี่อยู่หน้าบ่อึดของอยู่ของกินเนาะ
อืมเพิ่นอยู่หน้าประจำเด้แม่น้องไอ เพิ่นมีคันน้องใหญ่เพิ่นก็เลย ปลูก ผลไม้หลากไม้ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ อืมไปทางนี้ก็แดงหลายหน่วยได้พี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเก็บหมากพริกต่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสนางขอโตเก็บหมากพริกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเราจังเมื่อนซอยเหมียงนำกันเนาะพี่น้องเนาะซอยลำข่ากับลำตะไคร้เพื่อตำไปพบพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นลำข่าเนาะพี่น้อง เราก็สิมาซอยลำข่าใส่กับหัวสิไคร้หรือว่าตะไคร้ของเราเนาะพี่น้องเด้นี่ ตะไคร้เราก็ได้ไปพี่น้อง เดี๋ยวให้อันสาวแพงเพิ่นสิทำการล้างก่อนพี่น้อง
ใช้มีดเด้
อันนี้ อันนี้ใบหยังเกาะสาวแพง
ใบหมักเดือ
ใบหมักเดือสิเอามายุบเด้อพี่น้องสิเอามายุบตำเมียงเฮาแหละ
แกะเมียง
แกงเมียงสาวนางน่ะบ่เคยกินได้ใบอันนี้นะสาวแพงว่าแซ่บว่าซั่นเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เฮาไปล่าสวนแม่น้องไอกันได้หมักบวบ ได้หมักบวบแล้วก็หมักพริก แล้วก็หมักถั่วแห้เนาะพี่น้อง
เนี่ยผักอีตู่
หมักพริกก็พอได้มาใส่ตำ
ห่อผักอีตู่
โดยผักอีตูสาวแพงได้อันผักอีตูมานำหรือว่าใบแมงลักเนาะพี่น้อง
ชมแม่น้องไอสันสิเอาผู้เจ้าเพิ่นก็บ่ได้ไปนำสันสิเอาของเพิ่น
<laughs> ตอนนี้เราก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง พร้อมสิหั่นสิซอยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งสาวแพงเพิ่นซอย ซอยลำข่าก่อนพี่น้อง
ซอยมันเป็นแว่นพี่น้อง
ซอยเป็นแว่นๆแล้วก็ไปตำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คิดว่าหลายคนก็คือสิเคยเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าหลายคนก็อาจสิบ่เคยเนาะ ผู้บ่เคยก็เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเราก็สิหั่นประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็หั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เราก็สิมาเริ่มการตำ
โดยเราก็สิมาตำกันบัดนี้
ล้างมะพริกดูนะ ล้างมะพริก
สิมาตำกันว่าซั่นล้างหมากพริกบ่เอาคนเอาหมากพริกก่อน
เออ นั่น
ซอยอยู่เที่ยงบ่
ใส่มะพริกลงไปพี่น้อง แล้วก็สิใส่มะขามนำ ส้มเราก็สิเป็นมะขามเนาะ จิ้มในออกได้พี่น้อง คันบ่เอาในออกแล้วมันสิเป็นผาดเนาะ มันสิผาดกว่าส้ม เราต้องเอาในหรือว่าเม็ดมะขามออกก่อน
พริกลงไป
ยังบ่เฮิงปานใดเรานำเราได้นะยังนะก็ได้
เริ่มตำกันเลยพี่น้อง
ตำข่ากับสิงไคให้มันหมุนเนาะพี่น้องจั่งปรุงบัดนี้
ถ้าเบิ่งขั้นตอนการปรุงเนาะพี่น้องว่าเราสิใส่หยังแหน่เนาะ สิเป็นตาแซ่บอยู่บ่ถ้าเบิ่งหน้าตานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วพันไทยยังก็ดี <laughs> อยากเด้
<laughs> ตอนนี้เราก็ตำแหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็พร้อมสิปรุงแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงเราก็เด้นะพี่น้อง
เครื่องปรุงก็มีบ่หลายดอก
มีชูรส มีเกลือ แล้วก็มีปลาแดก ปลาร้าเนาะพี่น้อง ถ้าซิมฝีมือสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเอร็ดอร่อยขนาดไหน อื
อืมนอนนอนนอน
ม ปลาแดกแซ่บต้องมีหนอนค่ะ ผู้สาวงามต้องมีหยังเกาะ แล้วจั่งว่าปลาแดกแซ่บต้องมีหนอนหั้นนะ
นี่บ่าว
คักเด้
<laughs>
บ่จักกาบจักกรเลยเด้
ใส่ตอนนำพี่น้อง
เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เขาบ่บ่ผู้สาวออกนอนน่ะ
ยวกต่อบัดนี้กะ
ปาดโธ่กลิ่นหอมเลยซะนะปลาแดกลงไป
น้ำลายน่ะบ่ต้องเว้าถึงเดี๋ยวนี้นะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวนางสิซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอซิมเบิ่งก่อน อืม พอดีแล้ว พอ
อืมแซ่บแล้วบ่
ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟเนาะบัดนี้ซะนาง
โดยพร้อมเสิร์ฟเลย ในระหว่างที่สาวนางรอสาวแพงตำสาวนางก็ล้างผักเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ล้างผักกับหมักถั่วแห่ใส่กระโตกเรียบร้อย
จานมาซะนาง
เอาจานก่อนเนาะ
อืม
จักน้ำไผ่น้ำมันเด้อ
อื
เอาใหม่อีก
มมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำเมี่ยงนำสาวนางเด้อพี่น้อง ตำเมี่ยงหมักถั่วแห่ยุบเนาะพี่น้อง แล้วก็ใบหมักเดือ ใบหมักเดือนี่สาวนางก็สิลองซิมเบิ่งครั้งแรกสาวแพงว่ามันเข้ากันดีเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า มามาพี่น้องมาเด้อเด้อพี่น้อง
ไปพร้อมเสิร์ฟการสั่ง
ไป เราก็ไปกินกับสางเลยเนาะพี่น้อง ไปเสิร์ฟสางแล้วสาวนางก็สิไปกินนำกันเลย หลังจากที่ไปบุกสวนนั่น แม่น้องไอซ์มาก็มาบุกเฮือนสาวแพงแล้วพี่น้องเอ้ย เดสร้างเฮาก็ เฮ็ดหลังคาเนาะต่อเติมเฮือนให้สาวแพงพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนครัวเนาะ แล้วเลยเด้อตำเมี่ยงนี่ลงมาเด้อผู้อยู่หลังคา สร้างเฮาก็สิมีอยู่สามคนเนาะพี่น้อง
มาเด้อทางหน้ามาเด้อ
ทางนั้นก็สร้างเฮ็ดเทือนคือกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินตำเมี่ยงนำกันเด้อ มามาขวมหัวมาโลด <laughs> เพิ่นสิเสื่อมก่อนบ่เพิ่นจังสิลงมากินนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อตอนนี้สร้างเฮาก็ พากันลงมาจากหลังคาแล้วพี่น้องลงมากินแล้ว
กินแหละตัวกุบกับกุบกับ
อยู่กรุงเทพก็แก่
กินให้เบิดเด้อนี่เด้อ
ให้ลูกน้องกินนั่นนี่แหละ
ตามสุดฝีมือเราได้นี่นะ
ยันเบื่อบัดมากินน้ำคัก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  ฟาดน้ำจนเกลี้ยงเท่าแก่
มามาพี่น้องมากินตำเมี่ยงนำกันพี่น้อง
ว่าบ่ยอมปิดเฮาเลยทีนี่ โหดทางนี่ก็ได้
อืม
เห็นว่าใส่ของใหม่ก็ใส่
อีกคนหนึ่งกระเพาะบ่ดีพี่น้องเพิ่นว่า
นางเบิ่ง
กระเพาะบ่อยากดีเพิ่นบ่กิน
<laughs> ผู้นี้นางเบิ่งผู้นี้
บ่แม่นคนหนึ่งได้พี่น้องสองคน สาวแพงเฮานี่ก็เป็นนั่นเจ้ามือตำให้ซื่อๆได้พี่น้องเฮามานั่งเผาบัดกินผัด
มาเลยครับ
กินนำบ่ได้ เพิ่นว่ากระเพาะบ่อยากดี ฮือ ฮือบ่าวนนเป็นหยังน่ะ
ไป จังจัง
อืมบ่นนต่าง จ้างล่ะ
อากะยับเข้าใกล้ๆนึกว่า อยู่ไกลแท้ๆ
บ่แล้วบ่จะเขาก็นะนะผมมา
บ่อยากเข้าก็ได้เข้าแล้วได้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> เข้าแบบบ่ฮู้โต
แต่ว่ามันสั่นที่ลุงมันแน่มันตีกับทางเป็นไง มันได้ใส่โซล่าลงมา
ใส่ มันลงมาอีกเยอะมากกัน
อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้สาวนางก็สิขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวนางสาวลาว จั่งใดก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง